ครับ สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกคู่ทุกคนครับ สำหรับคลิปนี้ทั้งช่องบ่าวแหลมพารวยครับผม จะพาพี่น้องมาติดตามนะครับเนาะ ครับ ไปกันต่อกับหวยลาวพัฒนาครับผม ครับ สำหรับคลิปนี้ครับผม จะบ่แม่นสูตรหลัก และก็บ่แม่นสายด่วนเด้อพี่น้องครับ แต่ว่าครับ ตัวเลขอาจจะเหมือนกัน ต้องรอเบิ่งเนาะครับเนาะ ครับ กดติดตามไว้ครับผม ครับ ชุดนี้เป็นชุดที่บ่าวแหลมจะฟันธงเนาะครับเนาะ ลงกับกลุ่ม VIP ครับ จะเอาตัวเด่นครับผม เอาตัวเน้นมาให้พี่น้อง FC เบิ่งกันเลยครับผม บวกเนาะครับเนาะ กับเลขวิ่งตัวเดียวครับพี่น้องครับ แม่นๆ เลยที่บ่าวแหลมบ่ได้ลงมาแล้วสองงวดครับผม งวดนี้ครับผม ครับ เป็นคลิปที่ตามกันต่อแล้วก็ครับ ไปต่อเนาะครับเนาะ กับหวยลาวพัฒนากันเลยครับ หลังจากครับผม ครับ บ่ว่าจะเป็นสูตรใดของบ่าวแหลมที่ลงให้พี่น้อง FC ครับผม กะหลุดไปครับผม ครับ สูตรหลักครับพี่น้องครับ 2 บ่เดิน 1 เดินเนาะครับเนาะ ครับ 12 13 ครับผม ครับ ถ้าบ่าวแหลมเลือกจับ 1 จะเข้า 13 ทันที เอามาเบิ่งกันครับพี่น้องครับ ขออนุญาตพี่น้อง FC นะครับเนาะ ครับ ชุดนี้ขออนุญาตเป็นชุดฟันธงเนาะครับเนาะ ลงกลุ่มครับผม เบิ่งกันครับพี่น้อง ชุดฟันธงครับผม ครับ ชุดฟันธง ลาวพัฒนา บ่าวแหลม พารวย ครับ ไปเบิ่งเลขวิ่งเนาะครับเนาะ ครับ นี่คือเลขวิ่งตัวเดียวครับพี่น้อง ครับ แล้วก็จับคู่ให้พี่น้อง FC กันนำ บนล่างวิ่งรูด ครับผม ต้องขอกราบประทานอภัยครับพี่น้อง ครับ บนล่างวิ่งรูดครับผม ครับ บ่าวแหลมเนาะครับเนาะ ครับ งวดนี้ครับผม เลขวิ่ง ฟัน 6 ให้พี่น้องไปก่อนเลยครับผม ครับ เพียงตัวเดียวเนาะครับเนาะ ครับ บนล่างวิ่งรูด ขยายขึ้นอีกนิดหนึ่ง เอา นิดหนึ่งครับพี่น้อง ครับ จะได้มองเห็นเนาะครับเนาะ ครับ บนล่างวิ่งรูด ครับ สำหรับตัวฟันครับพี่น้อง ครับ ฟันเน้นๆ เลย ครับ บ่เกิ่งกันเนาะพี่น้อง ครับ เอา ฟันเน้นๆ ครับผม 67 ครับ ใจอยากฟัน 67 คู่เดียวเลยพี่น้องครับ แต่บ่าวแหลมครับผมจะลงตัวกันไว้ให้พี่น้องเอฟซีเนาะครับเนาะ ท่านใดต้องการกันก็กัน บ่กันก็คือครับ พิจารณา 67 ตัวเดียวเลยเด้อพี่น้องครับ โดยส่วนตัวเนาะครับเนาะ ครับ เวลาฟันลงกลุ่มจะฟันเลขเพียงหางเดียวหรือสองหางแค่นั้นครับผม ครับ สำหรับตัวกันเนาะครับเนาะ กัน 97 เอาไว้เด้อพี่น้องครับ กัน 97 เนาะครับเนาะ ครับ พี่น้องอย่าลืมครับผม กัน 97 ไว้ กันนำเนาะครับเนาะ ครับ สำหรับครับผม ครับ เลขจับคู่จะลงให้เพียงครับผม แค่นี้เนาะครับเนาะ ตัวเดียวครับผม พร้อมด้วยเลขสามตัวเนาะครับเนาะ สามตัวอีกสามหาง สามตัวครับพี่น้อง หลักร้อยงวดที่ผ่านมาเนาะครับเนาะ เข้าเด้อพี่น้องครับ 167 267 367 ครับ วันศุกร์ที่ 21 มีนาคม 2568 ครับ ครับ สำหรับครับผม ครับ ชุดฟันธงเนาะครับเนาะ ครับ ลาวพัฒนา บ่าวแหลมพารวยครับผม ครับ บ่เชื่อครับพี่น้องว่าการคำนวณเนาะครับเนาะ ครับ จะพลาดต่อเนื่องได้ครับผม ครับ ดังนั้นครับผม สำหรับชุดฟันธงครับ ขออนุญาตลงให้พี่น้องเอฟซีครับผม ครับ ที่อยู่ทางบ้านเนาะครับเนาะ ครับ ได้ติดตามได้รับชมกันก่อนเลยครับ กับหวยลาวพัฒนาของบ่าวแหลมพารวยครับผม ครับ ปกติครับพี่น้องในกลุ่มบ่าวแหลมก็ฟันเลขตัวเดียวเนาะครับเนาะ ครับ สำหรับเลขหุ้นเข้าคือกันครับพี่น้องครับ มีเข้ามีหลุดครับผม คือกันครับ ตัวเข้าก็เข้าเต็มๆ เลยคือกันครับ ตัวหลุดก็หลุดขาดๆ เลยคือกันครับผมครับ น้อยคู่น้อยหางครับผม พิจารณา โดยส่วนตัวบ่าวแหลมถือว่าครับ พิจารณาง่ายเนาะพี่น้องเนาะครับ เพราะว่าเวลาที่ การที่เราจะจัดการหยังสักอย่างหนึ่งเนาะครับเนาะครับ ถ้าตัวเลขมันน้อยหางนี่ครับผม ครับ ถามว่าเลขสามตัวคือให้มาสามหางครับ หลักร้อยบ่าวแหลมคำนวณในงวดที่ผ่านมาเนาะครับเนาะ ครับ 901 ครับผม เข้าที่เลข 1 ครับผม ครับ งวดนี้ก็ครับผมได้ 123 เนาะครับเนาะ ครับ ถ้าสมมุติว่าครับผมเลข 67 บ่าวแหลมเป็นเลขบนครับผม ครับ จับคู่สามหางมีโอกาสครับผม มีโอกาสครับ ดังนั้นฝากพี่น้อง FC เนาะครับเนาะ ทุกคู่ทุกคนครับผมที่เข้ามากันแล้วครับ ฝากกดติดตามเอาไว้ให้บ่าวแหลมด้วยพี่น้องครับ เอาไว้ถ้าเบิ่งชุดเต็มเนาะครับเนาะ ครับ ชุดเต็มก็บ่ได้หลายคู่ครับผม มีสี่คู่กับห้าคู่เนาะครับเนาะ ครับ ชุดเต็มกับสายด่วนของบ่าวแหลมพารวยครับ ขอบบุญขอบคุณครับผมพี่น้อง FC ทุกคู่ทุกคนที่เข้ามาติดตามเข้ามารับชม ขอโทษพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามแนวทางบ่าวแหลมครับผม งวดที่ผ่านมาเนาะครับเนาะ หลุดครับผม ครับ เสียดายครับพี่น้อง ชุดฟันธงครับผม ลงกลุ่มเนาะครับเนาะ ครับ งวดที่แล้วบ่าวแหลมฟัน 63 64 ครับพี่น้อง เด่น 6 ครับผม ครับ มางวดนี้นำมาเตะดากเนาะครับเนาะ ครับ บ่าวแหลมฟัน 50 51 ครับผม ครับ เข้าชุดฟันธงงวดก่อนครับผม เสียดายครับผม บอกตรงๆ ว่าเสียดายเนาะครับเนาะ ครับ บางครั้งการวิเคราะห์ตัวเลขแนวทางครับผม ครับ คำนวณนี่ก็เติบหนึ่งคือกันครับพี่น้องครับ ใส่หลายสูตรเนาะครับเนาะ บ่แม่นว่าใส่สูตรหนึ่งสูตรเดียวครับผม ใส่หลายสูตรครับ เพราะว่าเราต้องการครับผม ตัวเลขที่ครับผม เด่นๆ ครับผม อ่ะ งวดนี้ครับผม หลังจากหวยออกแล้วบ่าวแหลมกะคือสินอนบ่หลับพี่น้องครับ อยากลงเลขให้พี่น้อง FC ครับผม ขอลงชุดฟันธงให้ก่อนเลยครับผม คู่เดียวครับ เม็ดเดียวเน้นๆ เลยครับ สำหรับคลิปนี้ครับผม บ่าวแหลมขอให้พี่น้อง FC ครับ ผู้ติดตามรับชมเนาะครับเนาะ กันอยู่ทางบ้าน ณ ขณะนี้ครับผม ครับ ขอให้พี่น้อง FC แคปหน้าจอกันไว้ครับผม ครับ เอาไปพิจารณากันเบิ่งครับพี่น้อง วันศุกร์มารอลุ้นเบิ่งครับ ว่าแนวทางบ่าวแหลมจะเป็นจั่งใดกันบ้างเนาะครับเนาะ ครับ อ่ะ ขอบคุณขอบคุณพี่น้อง FC กันทุกผู้ทุกคนที่ติดตามรับชมครับ ขอให้พี่น้องโชคหมานร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงครับผม สำหรับคลิปนี้บ่าวแหลมพารวยครับ ขอลาพี่น้องไปก่อน เอาไว้พบและเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม